ตอนนี้เราก็อยู่ร้านดอกไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาเลือกดอกไม้ ไปสร้างสรรค์รูปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เป็น A9 นะครับ แล้วก็ ระยะ 50 นะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวหน้าฟิลเตอร์นะ เป็น Black Mist เดี๋ยว setting อุปกรณ์กันเลย นี่ Black Mist นะครับ เดี๋ยวไปนั่งข้างน้ำ พี่ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ เดี๋ยวเอาอยู่แถวนี้ก่อน ปึ๊บ เออ เดินไปอีกเดินไปข้างหน้า แล้วก็หันมา โอเค
ได้ไหม
ได้ โอเค เอามือแตะ มือแตะเอง เออ 3 2 ยิ้มยิ้มหน่อย พี่กดลงนะ 3 2
ไม่ถ่ายขาหนูบ้างอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวกัน เย็นไหมน่ะ 3 2 1ทำเป็นมัดผมดิ รวบยกอะรวบยกเออ เห็นขานะ 3 2 1 เดี๋ยวมาครับ มองกล้องครับ ลองหาดอกไม้ดิ ลองหาดอก เออทำเป็นจะเด็ดมาเล่นอ่ะสักอันหนึ่ง 3 2 1มองกล้องพี่เนาะ 3 2 1โอเค เด็ดมาแล้วก็วางแถวหน้าดิ 3 2 3 2 1 โอเคครับ3 2 1ยิ้มยิ้ม ทำเป็นทัดผมล่อมือไป3 2 1มองกล้องหน่อย สวย3 2 1 3 2มือวางที่หน้า เบาๆโดนหน้าได้ไหมห้ามโดนผม3 2 3 2 1โอเคครับ โอเค มันเป็นเอามือวาง แล้วก็พลิกมือไปทางนี้ สวย สายตามองมา3 2 1ยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มหลับตา อ่ะเล่นน้ำหน่อยทำเป็นแบบ ให้มันมีหยดน้ำ3 2โอเค เดี๋ยว เล่นน้ำไปเดี๋ยวพี่ หามุมก่อน ดีครับ
เล่นน้ำยังไงให้น่ารัก
มองดอกไม้ไป เออ สวย 3 2 1ดี ปึ๊บ สวย ปึ๊บ
เลดี้ที่อยากได้ ดอกไม้ตอมเยอะๆ
มองไปทางนี้3 2มองกล้องหน่อย ยิ้มนะ เงยหน้าขึ้นมา เออ หันไปทางนี้3 2ทำเป็นดูดอกไม้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เล่นน้ำเหมือนเมื่อกี้ดิ
น้ำแบบมีชีวิต
3 2 1ดีครับ ขอแนวนอนหน่อย3 2 1
เห็นไหมเห็นไหม
3 2 1โอเค เชียร์ไป
อ๋อ
อันนี้ลึกเดี๋ยวก็จม
อันนี้ลึกมากเลย
มองดอกไม้ดิ โอเค โอเคทีนี้ อ่ะ เล่นน้ำเล่นน้ำจึ๊บ3 2 1 3 2 1
เหมือนคนว่ายน้ำบ้างไหม
เหมือนอยู่ เอามือ สองข้างเลย ช่วย ดีมาก ดีมองไปข้างหน้าเล่นน้ำไป โอเค
มองไม่เกิดไม่ได้
มองไปข้างหน้า
สาม สามสอง
3 2 1มองหน้าพี่หน่อย โอเคดีมาก ถ้าเล่นน้ำเอาขาเตะน้ำ เดี๋ยวมองพี่หน่อย ดี ได้แล้ว ทำเป็นแบบ จะเด็ด ปึ๊บ
ผมเออ
2 1สวย สวยถ้ามองกล้องหน่อย 3 2 1โอเค ชูดอกไม้มา ปึ๊บ ยิ้ม ยิ้มอีกที เรียบร้อย เดี๋ยวไปฝั่งนี้เปิดหน้าขึ้น สวยทำเป็นเลือกดอกไม้ดิ ใกล้ๆหน่อย สวย พี่กดลงไปนะ มองหน้ามา เรียบร้อย เดี๋ยวเอาหัก มาเหน็บ ชูดอกไม้มา ปึ๊บ ยิ้ม ยิ้มอีกที เรียบร้อย